วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคำคมความเหงา แคปชั่นคำคมความเหงาที่ยังไงเราก็อยู่คนเดียวก็ได้ใน part 2กันนะคะ เธอต้องร้องไห้แน่ๆ ถ้าอ่านใจฉันได้ อยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าเหงาเสมอไปนะ แต่มันหมายความว่าฉันแข็งแกร่งพอที่จะจัดการสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวของฉันเอง มันก็แปลกนะที่เธอคิดถึงใครสักคนที่เธอแทบจะไม่รู้จักเขาเลยด้วยซ้ำ แย่มากเลยนะที่เธอพยายามจะเป็นคนที่ใช่ในขณะที่ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวตลอดน่ะ บางทีอยู่คนเดียวมันก็ดีนะ เพราะจะไม่มีใครทำร้ายคุณได้ยังไงล่ะ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันมีความเหงาอยู่เป็นเพื่อนตลอด ฉันชอบพบปะผู้คนเพราะมันช่วยให้ลืมความเหงาได้บ้าง อยู่คนเดียวมากแค่ไหนก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นแค่นั้น เธอกำลังจะจมน้ำแต่กลับไม่มีใครมองเห็นความยากลำบากของเธอ ความรักคือการที่คนเหงาสองคนมาเจอกัน ต่างฝ่ายต่างปกป้องกันและกัน หัวใจของฉันไม่เคยรู้จักความเหงาเลยจนกระทั่งคุณจากไป ดวงดาวที่เหงาที่สุดคงจะเป็นพระอาทิตย์ เพราะเมื่อไหร่ที่เขาออกไปหาเพื่อน เพื่อนๆมักจะหายไปเสมอ ไม่มีอะไรสร้างความสุขได้นอกจากตัวคุณเอง ชีวิตของคุณอาจจะดีขึ้นนะ ถ้าคุณคิดได้ว่าการอยู่คนเดียวดีกว่าต้องวิ่งไล่ตามคนที่ไม่เคยสนใจคุณเลยแม้แต่นิดเดียว การเดินทางที่ยากลำบากที่สุดคือการที่ต้องเดินคนเดียว แต่กลับกันมันเป็นวิธีที่ทำให้คุณแข็งแกร่งได้มากที่สุด บางครั้งเราแค่ต้องการใครสักคนที่จะบอกว่าเราไม่ได้แย่อย่างที่คิด แย่กว่าการอยู่คนเดียวคือการที่ต้องอยู่กับใครสักคน แต่กลับรู้สึกไม่ต่างจากการอยู่คนเดียวเลย เธอยิ้มทั้งๆที่อยากร้องไห้ เธอพูดทั้งที่อยากอยู่เงียบๆ เธอแสร้งทำเป็นมีความสุข ทั้งที่ความจริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักนิดเลย การอยู่คนเดียวเป็นพลังที่น้อยคนจะรับมือได้ อยู่คนเดียวอาจจะดีกว่าอยู่กับคนที่ไม่ใช่ ฉันได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากการอยู่คนเดียว ถ้าอยากแข็งแกร่งขึ้นก็ลองอยู่คนเดียวดูสิ มันช่วยได้นะ ยิ่งโตก็ยิ่งมีความสุขกับการอยู่คนเดียว คุณต้องรักตัวเองก่อนถึงจะไปรักใครได้จริงๆ อยู่คนเดียวดีกว่าอยู่ในความสัมพันธ์แย่ๆนะ วินาทีที่คุณยอมรับและเข้าใจตัว ตอนนั้นแหละที่คุณกลายเป็นคนที่สวยงามที่สุด ความสันโดษคือความสุข